เปลี่ยนกล้อง Notebook มัวๆให้กลายเป็นกล้องเว็บแคมที่โคตรชัดกับ Obsbot Meet SE นะครับน้องเป็นกล้องเว็บแคมตัวเล็กที่สเปคโคตรโหด ทุกคนดูสิครับ คือมันติดตามเราได้ด้วย โคตรเฟี้ยว เพียงแค่เรายกมือขึ้นมา 5 นิ้วแบบนี้นะครับ มันก็จะตามเราแบบนี้ได้เลย จะเดินซ้ายเดินขวาก็ทำได้ หรือเวลาจะยกเลิกก็ให้ชู 5 นิ้วมาเหมือนเดิมนะครับ และถ้าจะซูมก็แค่ชูขึ้นมาเป็นรูปตัว L แบบนี้นะครับ คือฉลาดเกิน และอีกหนึ่งฟังก์ชันเชื่อว่าหลายๆ คนต้องชอบ คือเขามีโหมด Beauty มาให้นะครับ จะใส่ฟิลเตอร์หรือ retouch หน้าก็ทำได้เลย เวลาประชุมก็ไม่ต้องเสียเวลาแต่งหน้านะครับ ตั้งค่าง่ายๆผ่านแอป OBSBOT Center ตัวนี้มีไมค์มาให้ในตัวนะครับ สามารถพูดได้เลย หรือใครจะเอาไปไลฟ์สดก็ทำได้นะครับ ผมลองกับ TikTok Studio คือทำได้หายห่วงเลย จะวางแนวตั้งหรือแนวนอนก็ทำได้ ชอบสุดก็ตรงฟีเจอร์ AI Framing นี่แหละครับ ไม่ต้องมาคอยปรับมุมให้ยุ่งยาก ถูกใจสายไลฟ์ขายของแน่นอน ตัวนี้มาพร้อมกับความละเอียดที่ 1080p 100 fps นะครับ แต่ถ้าเป็น 720p จะได้ถึง 150 Hz เลย และที่สำคัญดีไซน์เขามาพร้อมกับขนาดที่กระทัดรัดนะครับ ไม่เกะกะมีรูไว้ใช้กับขาตั้งได้ ใครที่กำลังมองหากล้องเว็บแคมตัวเล็กสเปคเทพ มี AI เฟี้ยวๆ FPS ลื่นๆ แนะนำเลยครับ พิกัดสั่งซื้อผมแปะไว้ที่ตะกร้าซ้ายล่าง